สวัสดีครับ ผมนายช่างทำสวนครับ ในคลิปนี้นะครับจะมานะครับ ทดสอบนะครับ ธาตุรองธาตุเสริมนะครับที่เราซื้อตามท้องตลาดนะครับ เช่น แคลเซียมนะครับแมกนีเซียมโบรอนนะครับว่าเป็นธาตุอาหารคีเลตหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมานะครับ วิธีนะครับทำให้ธาตุอาหารนะครับเป็นคีเลตนะครับ ที่นะครับผมใช้ทดสอบนะครับน้ำสีส้มๆนะครับอาจจะเป็นปุ๋ยนะครับ หกสามสองสามสองนะครับเป็นปุ๋ย ธาตุตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับจากตัวนี้นะครับผมตัก ตักแบ่งมานะครับ เราจะมาทดสอบนะครับ แก้วแรกนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ตัวปุ๋ยนะครับก็จะนะครับตกตะกอนนะครับ เป็น น้ำสีขุ่นๆนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับพืชนำไปใช้ไม่ได้นะครับ นำไปใช้นำไปใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมานะครับ ทำนะครับให้เป็นคีเลตนะครับ ในถ้วยนี้นะครับ ผมจะใส่นะครับ สักสองช้อนนะครับ สองช้อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นนะครับ ทำให้ธาตุอาหารตัวนี้นะครับเป็นคีเลตนะครับ ผมก็จะใส่ สองช้อนนะครับ ใส่สองช้อนนะครับ แล้วก็นะครับคนให้เท่ากันนะครับ คนให้เข้ากัน โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมานะครับ เทใส่แก้วนี้นะครับ อืม อ่ะนะครับ เห็นไหมครับ ธาตุอาหารนะครับกับปุ๋ยนะครับ จะไม่ตกตะกอนนะครับ อันนี้ที่ทำเป็นคีเลตนะครับ อันนี้ที่ ไม่เป็นคีเลตนะครับ เห็นไหมครับ จะ แตกต่างกันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้านะครับ ในการหานะครับปริมาณนะครับ ธาตุคีเลตนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ